นี่ บัดนี้ ละ เทวีนางนาไทย เจยันสันในสวงปว พอปันเที่ยวทั้งหกจันหัวเสือสิงลาย คือลงวางย่านแจ มังกรเอ้ยน้อเงือกเย้ย โอ้ยหาทางดีกันบ่ได้กันแสงให้ล้างน้ำตา ห่วงลูกหลายแทบสีบ้า พระเจ้าพ่อบ่สงสารทรมานทดลองใจให้เบิ่งคือ ให้กว่าเดิมทวีเลื่อย ตาสั่งในคอนสาร น้ำไพศาลดอกสูงใหญ่ โอ้ยขอ พรพันกะบ่ได้ละแม่นบอนไปกะบ่ ฟัง นะ แสนมีโยกสู่การรันทดสลดใจ ฮ้อนกว่าไฟ เผาสวงแม่หวงตายเตเม เอา บ่บรรเทาน้อเบาบาง ย่านแต่ลูกชาย ตายจากแม่ เตเมีย สิ้นหนทางปองแก่ ถึงข้าวแจ้แจ้ปอไหว เมียขอพรบ่ได้ การสร้างใหญ่เหยียบลงดินแล้วสิ้นชีว สังขารตายอย่างเดียวทรมาน แสนชีวิตวอนไป ภาษามียังแข็งใจได้ตัดสร้าง แม่ห่วงน้ำเตเม คือบ่ปากบ่เป่า เป็นอย่างเท้าเอาอย่างเท้าเป็นค่าตัว สองอีหยังโอกลาลา โอ้ ยสองรอเหล่าสลาสง่าโกสมเป็นชาติกษัตรา สมนอแนวนำพญา ศาสตร์พญาเสื้อพญาสั่งเป็นใบ นั้น เมียสุดแสนอับอายภัยประชานินทาเบา เกียรติยศของหา เลยสิเสียมตกต่ำ โอ้ยลูกลาเอ้ยสงวนคือทองคำนั้นนะสงวนค่าคือทองคำคงราคารักษาค่าไป ของเสื้อสัตว์ตระกูล เขาสิขี สร้างให้ พายสันใหญ่ตกมัน นะ เอาวัดพานนอเจนขาฟาดให้ตายนอบายเมียน เมียผู้เพียรนอโตเจ้า จนเยาแต่เยา จนเติบใหญ่ นางน้องเอาใจใส่จนได้เก็บควบอย่างละโยงหินบ่ให้ตอมเนี่ย ซักผ้าจีตีผ้าอ้อมเอานอนกูดอกไว้เปีย เหลือใจเดเตเมีย สร้างบ่จากำเวน มีลูกชายคือมีต่อก่อนไหม แม่นมีใจเอ้ย บ่ลูกแม่ เตมีเอ้ยตั้งใจจืดจางแท้บ่จ้าเอา พ่อเมียเห็น ลูกข้า เอ้ย โอ้ โอ้ย โน